เห็นหน้าเขาไหมเนี่ย
ดีนะเรามีระบบระบบสำรอง วันนี้พี่ตุ๊กครับ ให้รอบเหมาแค่ห้ารอบนะครับ ตอนนั้นไปขอคืนตัดรอบเลยนะครับ เนื่องจากวันนี้เราประชุมแล้วนะครับว่าไม่มีการเหมา
มึงประชุมกันตอนไหนวะเนี่ย
ตอนที่มาเหยียบพื้นนี่แหละ ก็ไปขอบอกให้เหมากันไม่เหมากันไง วันนี้ก็เลยตัดเลยไม่ต้องเหมากัน
แล้ว
เออ
สวัสดีสมาชิกใหม่กันด้วยนะครับ คนที่ยืนอยู่ข้างทางระวังรถด้วยนะครับ
รถชนอย่ากลัวนะครับ
กลัวรถกรุงเทพ
เออ วันนี้ทักทายคนรักเอ่อมิตซูนะครับแต่ใช้โตโยต้านะครับ <laughs> ทักทายด้วย รักเหลือเกินมิตซูแต่ใช้โตโยต้า น้องๆชุดต่อไปครับลงพื้นที่เลยนะครับ